สวัสดีค่ะเด็กๆในคลิปนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง จำนวนที่มากที่สุดและจำนวนที่น้อยที่สุดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จำนวนที่มากที่สุดนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่ะเขาบอกว่าวงกลมล้อมรอบจำนวนที่มากที่สุดนะคะดูข้อแรกนะคะมีหกสิบห้า เจ็ดสิบสอง สามสิบสี่และสี่สิบนะคะให้เด็กๆดูที่หลักสิบนะคะลูกหลักสิบตัวไหนที่มากที่สุดคะ ดูซิ อ่าตัวที่มากที่สุดก็คือเจ็ดนะคะเจ็ดสิบสองค่ะอ่า ดูต่อไปข้อที่สองนะคะ มีสิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่และสิบเอ็ดอ่าเด็กๆดูหลักสิบนะคะหลักสิบสังเกตไหมคะมีสองตัวมีสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสี่ใช่ไหมคะอันนี้ตัวเหมือนกันนะคะให้เด็กๆมาดูที่หลักหน่วยย้อนมาดูที่หลักหน่วยนะคะระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสี่ตัวไหนเยอะที่สุดคะอ่าคำตอบก็คือสี่สิบสี่ใช่ไหมคะมาดูตัวอย่างอีกข้อนึงค่ะ ระหว่างเก้าสิบเก้า สามสิบหก หกสิบเก้าและเจ็ดสิบนะคะให้ดูที่หลักสิบนะคะลูกตัวไหนเยอะที่สุดเลยอ่ะข้อนี้ง่ายที่สุดนะคะคำตอบก็คือเก้าสิบเก้านะคะอ่ะต่อไปเรามาดูจำนวนที่น้อยที่สุดกันนะคะ ให้วงกลมล้อมรอบจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามและสิบสี่นะคะเราดูที่หลักสิบแล้วใช่ไหมคะจะมีหนึ่งเหมือนกันหมดเลยทั้งสี่จำนวนนะคะ แล้วให้เรามาดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยตัวไหนที่น้อยที่สุดคะอ่าคำตอบก็คือสิบเอ็ดค่ะดูตัวอย่างที่สองค่ะ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่และสี่สิบอ่ะเมื่อกี้นี้ ให้ดูที่หลักสิบใช่ไหมคะจำนวนเท่ากันถ้าจำนวนเท่ากันเราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่หลักหน่วยค่ะหลักหน่วยตัวไหนน้อยที่สุดคะอ่าคำตอบก็คือ อ่าสี่สิบค่ะเรามาดูตัวอย่างอีกข้อนึงกันนะคะ ข้อที่สาม ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบหกและสิบหกนะคะอ่ะเราดูสิคะ หลักสิบมีอะไรตัวที่น้อยที่สุดข้อนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะคำตอบก็คือ สิบหกค่ะ เมื่อเด็กๆดูคลิปแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัด หน้าที่สิบและหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เขาจะมีตัวอย่างให้ดูค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขาดไหมโอไหมไม่โอจะได้เอาไหม